สวัสดีจ้า ชวนเพื่อนๆมาเที่ยววัดป่าบ้านตาดจ้าเพื่อนสวยงามมากเลยค่ะ สวยงามมากเลยจ้าเพื่อนๆที่เรากำลังจะเดินไปตรงนี้คือที่เก็บอัฐิหลวงตานะคะ หลวงตามหาบัวนะคะเพื่อนๆหลวงตาบัวค่ะ วัดป่าบ้านตาดจ้าเพื่อนๆ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ อ๋อด้านในจะมี เจ้าหน้าที่นะคะที่บรรยายข้อมูลนะคะให้กับเพื่อนๆได้รับฟังนะคะเพื่อนๆ อยากจะชวนเพื่อนๆไปฟังค่ะเพื่อนไปเลยค่ะไปค่ะไป ไปเลยค่ะเพื่อนไปเลยจ้า ไปเลยค่ะเพื่อนๆไปเลยค่ะ
เดือนแรก340,000เดือนที่สอง350,000หลวงพ่อเองก็บอกไม่ไหวหรอกอนาคตจะยุ่งยากนะท่านก็เลยไปตั้งโซลาร์เซลล์นะครับที่
ไปเลยค่ะเพื่อนๆไปเลยค่ะ
หลังจากเราติดตั้งโซลาร์เซลล์แล้วค่าไฟ
พี่สวัสดีค่ะ
จากเดือนละ340,000 350,000ตอนนี้บวกลบ40,000กว่าบาท ปกติบริษัทรับประกันแค่2 ปี
สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆสวยมากๆที่เก็บอัฐิหลวงตาค่ะ สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆมีโอกาสเชิญชวนเพื่อนๆมาเที่ยวค่ะ
จากที่บริษัท รับประกันทั่วไป2 ปีก็ดูแลพี่30 ปี ในช่วงแรกๆของพี่นะครับ ตอนนี้ก็
สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆสวยมาก
สถานที่แห่งนี้เขาเอาอะไรคือว่าต้องใช้บุคลากรประมาณ100 คน ค่าใช้จ่ายเป็น2 ล้านตรงนี้ ตอนนั้นหลวงพ่อเองนะครับหลวงพ่อเองว่าไหวรับผิดชอบครับโอเค กูเจ้าก็คนละทำตรงนี้ ต้นไม้โค่นทับศาลาหลวงพ่อหลังคารั่วไม่มีเวลาซ่อมหลวงพ่อบอกไม่ไหวหลวงพ่อ2 ล้านผมไม่ไหวลงไป100ที่ทีผม3 คนดูแล พวกผมโดยขออาจารย์ในหน้าที่ก็หลักนะครับพี่พงศ์ก็ผมก็มาดูทีมรปภอะไรต่างๆตรงนี้เราใช้คน35 คน ค่าใช้จ่ายเป็น400,000ซึ่งช่วงแรกหลวงพ่อเองก็ส่งมาให้ฟรีนะครับ พอเราเปิดทำการได้แล้วเนี่ยเราเปิดตู้นะครับโอเคมีเงินแล้วหลวงพ่อครับหลวงพ่อไปซ่อมศาลาหลวงพ่อได้แล้วตอนนี้พวกผมดูแลน้องๆได้หลวงพ่อพักผ่อนได้แล้ว พวกผม3 คนบูชาคุณหลวงตาเวลาทำงานท่านฟรี หลวงตาอายุ90 กว่าเดินทางทั่วประเทศเป็นแสนกิโลหาของความช่วยชาติท่านเหนื่อยขนาดไหนเราอยู่ข้างเราอยู่แค่ตรงนี้ทำไมบูชาคุณหลวงตาไม่ได้ท่านมีบุญคุณกับประเทศชาติในโลกของส่วนตัวเราด้วย ก็ถือว่าบูชาคุณหลวงตาที่พูดไม่ได้โอ้อวดนะเป็นความภาคภูมิใจที่ผมพูดว่าใครไม่หลวงตา โชคดีทุกคนสุขภาพแข็งแรงหลวงตาปลอดภัย ยังไงถ้ามันจะถือโอกาสดูที่สะพานหลวงตานะ ถ้าไปดูที่สะพานหลวงตาถึงจะ100%ถ้ามาที่นี่ไม่เจอผมก็50%เจอผมด้วย70ดูที่สะพาน100ก็ผมเก็บรูปไว้ไง
สาธุสาธุสาธุค่ะ สาธุค่ะเพื่อนๆ